ะ
เอ๊ะใจเย็น
พี่ทำอย่างนี้กับผมแล้วพี่ อย่าทำให้ผมเกลียดพี่มากกว่านี้เลย
ใจเย็นก่อนมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันก็ได้เนี่ยเราเคลียร์กันได้ไม่ใช่เหรอ
แต่นั่นมันน้องผมนะเว้ยพี่
ก็ใช่ไงก็น้องนายไง
ผมทำอะไรกับพี่ไว้พี่ก็มาลงที่ผมดิพี่จะไปลงกับน้องผมทำไม
ก็ นายมีคนที่นายต้องแคร์อยู่แล้วดิ มันไม่เหมือนเราอะเราไม่มีใครแคร์เนี่ย ฮะ เราจะพูดว่าเหมือนกันได้ไงวะ ฮะ
แต่เราทั้งสองคน มันเลิกกันไปนานแล้วนะเว้ยพี่
เฮ้ย
พี่จะลากผมมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงจะเลิกกันน่ะ
พี่วีดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ความเจ็บและความแค้นมันก็ยังคงเหลืออยู่เว้ย
ใช่นุกหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
มันใช่นุกหรือเปล่าพี่
ฮะ
เฮ้ย
นายจะเราเลิกกับนายง่ายงั้นเหรอ
ไอ้นุกกับพี่วี
ให้เลิกคิดอย่างเงี้ยเหรอ นายคิดได้ยังไงวะฮะ
เอาแล้ว
นายทำเราเจ็บนะเว้ย นายจะไม่รับผิดชอบเลยเนี่ยเหรอ ฮะนุกธนดล
เฮ้ย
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 นุก
ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะพี่ไป
พี่
นุกจริงๆ
อะไรกันเนี่ย สองคนนี้
ฟังเราพูดก่อนไป
พี่ว่าแล้ว
พี่
พี่ให้เองมาเคลียร์ปัญหาน้องเองกับพี่วีไม่ใช่เข้ามาทำแบบนี้นะเว้ย
ใช่
คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกพี่คิดเลยนะ
อย่างงี้ไอ้ปลาย
กลับมาคืนดีกันอีกแล้วเหรอ
มันก็เสียใจดิวะ
เฮ้ยไปไปไป
พี่เบสพี่แนน มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกพี่คิดนะ
หลักฐานคาตาแล้วนุก
ไป
เพราะพี่คนเดียวเลยพี่วี
ไป
ไม่ต่ำปากคุณฝึกมัน อ่ะ
พี่กลับไปเถอะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ นายจะเอาไงว่ามาเลย
เลิกยุ่งกับน้องผม
ทีนี้นายเข้าใจความรู้สึกของหัวอกของคนที่ไม่มีคนแคร์แล้วหรือยัง ไงเราก็เลิกกับน้องนายไม่ได้ นายคิดว่าเราเลิกกับน้องนายแล้วเราจะกลับมาคืนดีกันได้งั้นเหรอ นายคิดอย่างนั้นเหรอ เอางั้นปะล่ะ เราเลิกกับน้องนายได้นะ แล้วนายจะยอมมาคืนดีกับเราไหมล่ะ คิดว่าไงเลือกเอาเลย
พี่มาทางไหนพี่กลับไปทางนั้นเลยไป ผมไม่อยากคุยกับพี่
สรุปก็คือ นายจะให้เราเลิกกับน้องนาย ง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ฟังไม่รู้เรื่องเหรอวะ
ฮะ
ฮะ เลิกกับน้องผมแล้วก็เลิกยุ่งกับชีวิตผมได้แล้ว เรื่องของเรามันจบไปนานแล้วพี่วี
โทษทีนะธนดล มันช่วยไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย ไป เป็นไงบ้างอย่าคิดมากว่ะ
เฮ้ย ก็ มันก็คงถึงเวลาแล้วล่ะพี่เวฟ
ใจเย็นก่อน
เอานะไม่เป็นไรหรอก
พี่ว่ามันคนมีเหตุผลของมันแหละไอ้นุกอ่ะมันก็เป็นแบบนี้ประจำ
อืม
พี่ไม่อยากให้
เหตุ
ไปโกรธไปเกลียดกันไง
ผมว่าเหตุผลก็คือสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละพี่
แต่พี่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะ
ไม่ใช่ความจริงอะไร หลักฐานคาตาขนาดนั้น
เห็นไหมพี่
โอ๊ย
ผมก็คิดแบบที่พี่เบสคิดนั่นแหละครับ
ช่วย ปลอบน้องปลอบน้องปลอบน้อง
เออก็
บอกให้ปลอบน้อง
บอกอยู่ว่า
ต้องเชื่อในสิ่งที่เห็นสิพี่สายแนน
เออน่า บางครั้งอ่ะเราอาจจะเข้าไปผิดจังหวะก็ได้นะ เออ
ถ้าเราเข้าไปช้ากว่านี้เราอาจจะเห็นอะไรที่มากกว่านี้ก็ได้นะพี่
แต่นุกมันก็บอกอยู่นะว่า มันไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิด
พี่ว่าปายน่าจะคิดมาก คิดมากเกินไปอ่ะพี่ว่าลอง ไปแบบ
เอางี้ไหม
ไปต่างจังหวัดไหม
เอางี้ พิสูจน์เลย พิสูจน์เลยว่า
ยังไงอ่ะ
นุก มันจริงใจกับปายไหม
อืม
เอางี้พี่ว่า ปาย ลองหายไปสักช่วงหนึ่งสิ หายไปจากชีวิตมันเลย กลับบ้านหรือว่าไปอะไรก็ได้ สักเดือนดีไหม
อืม
อ่ะ
ก็คงต้อง พักใจไปก่อนละพี่
อืม
ถ้าพี่ว่าถ้ามันคิดถึงเองอ่ะ มันก็คงตามหาเองเนี่ย
ใช่เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเอง นะลองไปดูลองไปดู
ครับพี่ ก็คงต้องออกเดินทางอีกครั้งแล้ว
วูดดี้
ครับ
นี่พี่มีเรื่องจะคุยกับเองว่ะ
ว่าไงพี่
ตอนนี้เองคุยกับใครอยู่
พี่รู้ได้ไง
เอาพี่มาตรงๆนะไม่ต้องโกหก
ก็ มีคุยอยู่กับ พี่วีนะครับ ก็เห็นพี่เบสกับพี่สายแนนก็รู้จักเนี่ยเออแกบอกแกรู้จักพี่ด้วยนะ
เลิกคุยกับเขาซะนะ
พี่จะบ้าหรือเปล่า อยู่ดีๆ พี่จะมาบอกผมเลิกคุยกับคนนั้นคนนี้ได้ไง
พี่กับพี่วีเคยคบกัน
ฮะ
พี่กับพี่วีเคยคบกัน
พี่อย่ามาอำผมนะพี่ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเนี่ย
พี่กับพี่วีเคยคบกัน มาได้สักพัก แล้ว แม่ของเราทั้งสองคน ก็เลยบอกให้พี่เลิกกับพี่วี เพราะแม่ไม่ชอบ ที่พวกเรามาเป็นแบบนี้
นี่มันเรื่องบ้าอะไรพี่
รู้ไหมว่าพี่วีเขาจะมาหลอกเองเพื่อที่จะมาแก้แค้นเพราะพี่เคยทิ้งเขาไป
พอดีแล้ว อยู่กันสองคนน่ะ จะได้เคลียร์ทีเดียวเลย
จับไปดีวุฒิ
จะหนีไปไหนแล้ว
พี่ ทำไมพี่
เองรู้ไหมวุฒิ ว่าพี่วีแกจะมาแก้แค้น แกไม่ได้รักเองจริงหรอก
พี่เชื่อหรอพี่
พี่เคยทิ้งเขาไว้ พี่เคยทำกับเขาเยอะ ก่อนที่พี่จะมาคบกับปาย เลิกยุ่งกับพี่วีซะ
ใช่ไหมพี่
มันจริงมันคือความจริงที่พี่บอกเองเนี่ย กูไม่รักมึงกูไม่บอกมึงหรอกพุดดี้มึงเป็นน้องกูนะเว้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อนดิพี่ โค้งเยอะนะพี่ เฮ้ยเราจอดลงเคลียร์กันก่อนได้ไหมเนี่ย
อย่าลง
เฮ้ยพี่จะไม่ไปดูหน่อยเหรอ
ไม่
เฮ้ยแต่พี่
เอ้า
ครับ
เออหวัดดีหวัดดี
พี่เห็นไปไหม
ไปเหรอ เมื่อวานนี้ทำงานเลิกงานแล้วก็ไม่เห็นไม่เจอเลย
ผมแค่อยากจะมาบอกพวกพี่ว่าในสิ่งที่พวกพี่เห็นมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่อย่างที่พวกพี่คิดเลย
ใช่จริงๆพี่ผมเป็นพยานได้นะพี่
อืมแต่พี่ไม่เจอปายจริงๆนะ ไม่เห็นปายไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าปายอยู่ไหน ไม่เห็น ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
บอกผมเถอะพี่ บอกผมเถอะพี่เบสพี่แนน
เอ็งไม่โทรหามันล่ะ
โทรไปก็ไม่รับ
ไม่รู้เมื่อวานเจอกันแล้วกลับบ้านก็แยกกันเลย
เออไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่ได้คุยกันไม่ได้โทรหากัน
เอาไงดีพี่
ไม่เห็นกันไม่เจอกัน
บอกผมหน่อยเถอะพี่เบสพี่แนนผมรู้พี่รู้นะ
ไม่รู้ถ้ารู้ก็บอกไปแล้วดีวะพวกเอง
เถอะพี่
ขอร้องขอร้อง
ไงดีอะ
วูดดี้คือพยานตัวสำคัญเลย มันไม่ใช่แบบที่พวกพี่คิดเลยที่พวกพี่เห็นในวันนั้น
ใช่พี่ คือทุกอย่างอธิบายได้นะพี่แต่ขอแค่เจอพี่ปายก่อนได้ไหมตอนเนี้ย
พวกแก สาบานกับพี่ได้ไหมว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
ผมสาบานได้พี่
จริงครับผมก็สาบาน
เอาไงดีอะ
ปะ
ไปเหรอ เออเออเออ ไปตามมา
วูดดี้รอพี่อยู่นี่นะ
นี่ไงไอ้ไป
เฮ้ย นี่เหรอไป
ไอ้
ฟังผมก่อนสิ
เฮ้ยพี่
อะไร
ในสิ่งที่คุณเห็นในสิ่งที่ พี่เบสพี่แนนเห็นทุกๆคนเห็นมันไม่ใช่ เหมือนกับที่สิ่งที่คุณเห็นเลยนะไป คุณถามผมก่อนสิ
ผมไม่จำเป็นต้องถามอะไรหรือเปล่า ก็ในสิ่งที่เห็น กับในสิ่งที่มันเคยเป็นมันก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า
แล้วคุณคิดว่าผมจะกลับไปเหรอ
ผมไม่รู้หรอก
คุณเชื่อใจผมไหมไป
คือ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ผมเป็นพยานได้พี่ คือเรื่องวันนั้นน่ะ พี่นุ๊กแกแค่จะไปเจรจา ให้ผมกับพี่วีเนี่ย เลิกยุ่งต่อกันเพราะพี่วีแกแค่จะมา ประชดพี่นุ๊ก คิดแค่จะมาเล่นสนุกวันไหนกับผมด้วยความเป็นพี่ชายพี่นุ๊กแกก็ต้องปกป้องผม พี่เข้าใจนะพี่แกไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น
คุณจำได้ไหม คุณจำได้ไหม ผมเคยทำแกเสียใจ แกก็เลยแค้นมาก และแกจะมาลงกับพุดดี้ มาหลอกล่อมัน จะให้มันรักแก
ใช่
ผมต้องเจรจาผมรักน้องผมไงคุณก็รู้ดี ผม
ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง
ในชีวิตนี้ คุณก็รู้
ใช่ใช่
ผมแม่งไม่เหลือใครแล้วเว้ย แม่ผมก็ตายแล้ว ผมเหลือกับมันแค่สองคนเนี่ย แล้วก็คุณอีกคนนึง
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะปาย
ไปลองคิดดูก่อนใจเย็น
อืม
มันเป็นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
อืม เราคงเข้าใจผิดเองแหละ ขอโทษนะ ที่วันนั้นไม่ได้ฟังอะไรเลย แล้ววิ่งหนีออกมา
คุณไม่ผิด หรอก ถ้าเป็นผม ผมเห็นผมก็คิด แต่ว่า ถ้าต่อไปได้เจอกันแบบนี้ ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณถามผมก่อนได้ไหม ขอบคุณนะ
ผมก็สัญญานะพี่
อืม
ถ้าพวกพี่กลับมาหากันเหมือนเดิมแล้วอ่ะ ผมจะปรับตัว ผมจะ ไปหางานทำ สร้างอนาคตที่ดีเหมือนที่พี่วาดฝันไว้เหมือนที่เคยสัญญาไว้กับแม่นะครับพี่
วูดดี้รู้ใช่ไหม ว่าพี่ก็รักวูดดี้มาก วูดดี้คือน้องชายคนหนึ่งที่พี่เป็นห่วงมาก ต่อไปนี้ก็ตั้งใจทำงาน มีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง ทุกคนจะได้ไม่เป็นห่วงวูดดี้ สู้ๆ
ครับพี่ผมสัญญาครับ
ครอบครัวเราเหลือแค่เราสองคนนะเว้ย พี่ก็อยากให้เอ็กซ์ประสบผลสำเร็จในชีวิต คิดได้ก็ดีแล้วน้องรัก
แล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
เข้าใจกันก็ดีแล้วเว้ย ตั้งใจทำงาน
อืม เห็นพี่น้องเขารักกันแบบนี้แล้วก็ดีอ่ะ
จูบเลยจูบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จูบ จูบเลย จูบเล
ปะ
ยเย้มาเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าปะ
ไปกันเถอะ
มาปะ
กินอีกแล้วเหรอ
กินอีกแล้ว
กิน
กินอีกแล้ว
เราสบายใจแล้วก็กิน
ไปไปไป
อันนี้จะพาไป ร้าน
ไม่ต้อง ไม่ไปร้านเจ๊ป๊อปนะ
น้ำดื่มตาหาย
จริงๆแล้ว ชีวิตของเรามันก็ผ่านอะไรมา เยอะแยะมากมายเลยเนาะ
ก็มันผ่านมาหลายเรื่องราวแหละ ดีใจนะที่วันนี้ได้มาเที่ยวทะเล แต่อย่าขับลงไปลึกเลยนะ มันจะตกน้ำแล้ว
มันก็ เป็นของขวัญแหละ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ตั้งแต่คุณเข้ามาอยู่ในชีวิต คุณเข้ามาเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญในครอบครัว เราก็ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวที่ไหนกันเลยนะ ใช่ไหม
ก็ถือว่ามา ผ่อนคลาย
แต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่ช่วย ชีวิต ของน้องชายผม จริงๆที่แรกผมไม่คิดว่า วูดดี้มันจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำ
แต่ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เสมอแหละ แต่ยังดีแล้วที่วันนี้วูดดี้ก็มีงานทำ มีการงานที่ดีเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็แบ่งเบาภาระ ได้ขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ถ้าย้อนกลับไป ที่ผ่านมา ผมถามคุณหน่อยสิ ว่าในตอนนั้นน่ะที่คุณเห็นพี่วีกำลัง กอดผมอ่ะ คุณคิดจริงๆเหรอว่าผมจะกลับไปหาพี่วี
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดอะตอนนั้น ด้วย อารมณ์ ด้วยความรู้สึกในตอนนั้น แต่ผมก็ ถือว่าผมใจเย็น ขอบคุณนะที่ คุณตามหาผมในวันนั้น ไม่งั้นผมคงเข้าใจผิดไปตลอด ไป ออก เดินทาง
ผมก็ยังจะยืนยันเหมือนเดิมว่า คุณคิดเหรอว่า ผมจะกลับไป ในเมื่อ แม้แต่แม่ผม ก่อนตาย เขาก็ยังบอกไว้เลย ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็ยังกีดขวางเขาก็ยังห้ามเลย ที่จะคบกับพี่วี และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย หัวใจผม และร่างกายผม มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ตั้งแต่คุณเข้ามา มันได้เปลี่ยนไปแล้ว
ขอบคุณนะที่พามาเที่ยวในวันนี้
เป็นไง อากาศดีไหม หอมไหม?